ครับ สวัสดีครับ ผมอนุสรณ์ชูนามนะครับ ชื่อเล่นชื่อบีทครับอาอยู่ทีม Smart T Hornet ครับ ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก่อนลดนี่ผมหนัก หนึ่งร้อยสามจุดห้า กิโลครับ ก็ก่อนก่อนหน้านี้ผมเป็นนักกีฬานะฮะผมผมเล่นกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็แบบเล่นไปเรื่อยๆ จนแบบถึงกับขั้นผ่าเข่า แล้วคราวนี้พอน้ำหนักขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามจุดห้า เนี่ย คือผมผมเริ่มปวดเข่าเวลาเดินนะครับ เริ่มปวดเข่า แล้วก็แบบ มีปัญหาเรื่องแบบเหมือนนอนกรนนะครับ พอเข้ามาเริ่มกิจกรรมรวมใจสลายไขมันครั้งที่สามครั้งนี้นะฮะผมรู้สึกชอบถึงเนื้อหา เนื้อหาที่ได้เรียนรู้นะครับสำหรับการลดน้ำหนักครั้งนี้นะฮะเราเข้าถึงบรรยากาศถึงการลดน้ำหนักจริงๆอยู่ในบรรยากาศจริงๆทำให้เราแบบเต็มที่กับมันจริงๆครับ ก็ผมจะมีมีตัวช่วยที่เป็นอาหารเสริมอะครับอาหารเสริมนี่ก็เป็นสารอาหารที่ผสมน้ำแอปเปิลนะฮะที่มีพรีไบโอติกและก็ไฟเบอร์นะครับที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะครับผมว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยออกกำลังกายเฉยๆแต่แบบน้ำหนักผมก็แบบไม่ลงเลยแล้วก็แบบนิ่งมากถ้าลงก็ลงแบบใช้เวลาเยอะมากอะครับพอใช้อาหารเสริมตัวนี้ผมน้ำหนักผมลงเร็วมากครับ ก็พอเข้าคอร์สครั้งนี้ ผมมองว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องยากเพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราถ้าตัวเราอะ เต็มที่หรือว่ามีวินัยในการ รับประทานอาหารเราก็จะได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับขอบคุณบริษัท Legacy นะครับที่สร้างคอร์สดีๆอย่างภารกิจ เลกาซี รวมใจสลายไขมันนะฮะถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ